ตำข้าวเบียร์ตำข้าวเบียร์ใส่แกงหน่อไม้ มันสิได้ นัวนัวเหนียวเหนียว เราต้องตำ ข้าวเบียร์ใส่บักพริกก่อน เพื่อมาแกงใส่หน่อไม้ มื้อนี้แกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อกำลังฟด ลำอำลำ แล้วก็ใส่ บักอือบักอือใส่บักอือลงไป ใส่บักอือลงไป ปิดหม้อไว้ให้บักอือสุกจักหน่อย แล้วค่อยมาใส่ เห็ดใส่ผักพวกนี้แล้วก็แซ่บละทีนี้ มาเด้อแกงหน่อไม้ หอมห่วยห่วยน้ำฟดจงโลโอ้ยแซ่บคักเบิ่ง ผักขาบักบัวเผ็ด หน่อไม้ แซ่บคักมื้อ ฟดจักหน่อย ซิมน้ำเบิ่งกันเด้อ แซ่บนัวเลิก แซ่บขนาด ใส่ปลาเค็มลงไปตอนหนึ่งใหญ่ๆหอมห่วยห่วย เบิ่งเอาดีๆเบิ่งเอาดีๆ